สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับข้อกำหนดใหม่ของโฆษณาในคลิป Reels นะครับว่าประกอบไปด้วยหัวข้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็ใครนะที่ไปรับข้อมูลมานะครับเข้าใจว่าต้องให้ผ่านโฆษณาใน stream ก่อนนะครับต้องมีผู้ติดตาม 5,000 คนก่อนนะครับถึงจะได้โฆษณาในคลิป Reels นะครับนั่นคือคุณเข้าใจผิดนะฮะให้เรามาดูคลิปนี้นะครับมาดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็ฝากแชร์ให้กับคนอื่นได้ดูด้วยนะครับทุกคนนะฮะเพราะบางคนเนี่ยท้อนะฮะจากประโยคนี้เลยนะครับที่บอกว่าต้องให้ผ่านโฆษณาใน stream ก่อนถึงจะได้โฆษณาในคลิป Reels นะครับแล้วข้อกำหนดของโฆษณาใน stream นะครับทุกคนต้องมีผู้ติดตาม 5,000 คน ต้องมีจำนวนนาที 60,000 นาทีนะครับซึ่งบางคนท้อจากประโยคแบบนี้นะครับทุกคนนะฮะให้มาดูคลิปนี้นะครับซึ่งข้อมูลเก่าเป็นข้อมูลที่ผิดนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนี่ตามนี้เลยนะทุกคนนี่ที่ผมขึ้นไว้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละหัวข้อนะครับว่าที่มาที่ไปนะครับความหมายนะครับมันเป็นอย่างไรนะฮะโอเคนะครับทุกคนนะครับมาดูหัวข้อแรกกันเลยนะครับ หัวข้อที่1นะครับผมได้เขียนหัวข้อลงไปแล้วนะครับจะได้อธิบายแต่ละหัวข้อนะฮะ หัวข้อที่1นะครับเขาบอกว่าเนื้อหาของคลิป Reels นะครับต้องเป็นต้นฉบับนะครับคำว่าต้นฉบับหมายถึงเรานี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปเองนะครับไม่แนะนำให้เอาคลิปข้างนอกเข้ามาใช้นะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคลิปที่เอามาเนี่ยคนอื่นเขาเอามาด้วยหรือเปล่านะครับก็เลยแนะนำว่าให้ถ่ายเองดีกว่านะครับ ในการถ่ายเองนะผมอยากเพิ่มข้อมูลนิดนึงนะครับก็คือ ตัวคลิปเนี่ยนะฮะให้มันดูชัดเจนนะทุกคนอย่าเบลอนะอย่าให้ภาพมันมัวมันเบลอหรือมันเร็วเกินไปนะครับทุกคนเวลาเราเอาลงเนี่ยทาง Facebook เขาก็จะแจ้งมาว่า เนี่ยคลิปของคุณเนี่ยมีความเป็นต้นฉบับน้อย ไอเราก็ต้นฉบับน้อยที่ไหนเราก็ถ่ายเองนะครับนี่แหละนะที่ภาพมันไม่ชัดนะฮะมันมีเขียนอยู่ ในข้อมูลของ Meta Facebook อยู่นะครับทุกคนลองเข้าไปอ่านดูนะครับถ้าภาพเบลอภาพมัวนะฮะอันนี้ก็จะโดนแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับใครนะฮะที่ ใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับ ในการเปิดสร้างรายได้นะฮะหรือใช้ Facebook ส่วนตัวสร้างเพจเพื่อเปิดสร้างรายได้นะครับให้เราเลือกนะครับว่าเราจะใช้ Facebook ส่วนตัวหรือเพจในการเปิดสร้างรายได้นะครับ นะฮะหรือเราอยากมีรายได้ทั้งสองทางก็สามารถทำพร้อมกันได้นะทุกคนแต่นิดนึงนะครับก็คือ ถ้าเราใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับทุกคนเราจะต้องไปที่เมนูเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับแต่ผมกังวลว่าอาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้นะครับเห็นคนอื่นนะครับพอมันเป็นกระแสปุ๊บเนี่ยเห็นคนอื่นลงคลิปเราก็ลงคลิปไปด้วยนะครับเผื่อจะมีรายได้เข้าเหมือนกันนะฮะก็เลยอ่ะโอเคงั้นยังไงก็พูดเรื่องนี้แล้วนะฮะก็เลยเพิ่มเติมนิดนึงนี่ตามวิดีโอด้านบนนะครับทุกคนนะฮะให้เรามาที่หน้าเฟซตัวเองนะครับแล้วก็ กดตรงจุดไข่ปลา3จุดนะครับที่อยู่ขวามือนะครับคลิกเข้ามานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับหาเมนูนะฮะที่เขียนว่าเปิดโหมดมืออาชีพนะฮะตามที่ผมเนี่ยวงกลมสีแดงไว้เลยนะครับทุกคนคลิกเข้าไปแล้วก็เปิดโหมดมืออาชีพนะครับจากนั้นเนี่ยเราถึงจะทำการลงคลิปนะฮะลงคลิปได้นะครับนะฮะแล้วก็นะก็รอให้มันถึงเกณฑ์นะทุกคนนะฮะว่าเครื่องมือตัวไหนที่เราถึงเกณฑ์เดี๋ยวทาง Facebook เขาก็จะส่งเครื่องมือมาให้เราเองนะครับส่วนเพจ แล้วเมนูเปิดโหมดมืออาชีพอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งเพจเนี่ยมันต่างจาก Facebook คือเพจมันจะไม่มีเมนูตัวนี้นะครับใครที่ใช้ Facebook ส่วนตัวสร้างเพจเพื่อ สร้างรายได้จาก Facebook นะครับ ให้เราลงคลิปได้เลยไม่ต้องรอนะครับ แล้วก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะฮะที่ทาง Facebook นะฮะก็ จริงๆเขาก็ให้มานานแล้วแหละนะฮะในการช่วย support เพจนะครับก็คือเราสามารถใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับเชิญเพื่อนเพื่อนที่เรามีทั้งหมดเลยนะทุกคนเชิญเพื่อนมาติดตามเพจได้นะครับนะฮะงั้นแสดงว่าเราก็จะได้ไม่ต้องแบบ ท้อนะครับว่าเราจะสร้างเพจดีไหมนะฮะเหมือนเสมือนว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่เลยถูกเริ่มต้นจากศูนย์นะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีเมนูนี้ตัวนี้นะครับที่ทาง Facebook เนี่ยให้เรามาก็คือไปเชิญเพื่อนจาก Facebook ส่วนตัวมาติดตามเพจนะครับโอเคนะครับทุกคนนะฮะใครอยากมีรายได้ทั้งสองทางก็สามารถทำพร้อมกันได้เลยนะครับแต่อย่าลงคลิป เดียวกันนะครับถ้าเราจะอยากลงเรื่องเดียวกันได้นะฮะให้เราถ่ายวิดีโอ2ครั้งนะครับแต่อย่า ใช้คลิปเดียวกันนะฮะทุกคนไม่งั้นเนี่ยจะโดนแจ้งมาแจ้งเตือนมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็โดนมาแล้วนะฮะคือลองทำมาแล้วนะครับโอเคนะครับอันนี้ข้อแรกนะฮะส่วนข้อที่2เนี่ยอายุ18ปีขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่ก็น่าจะถึงน่าจะเกินกันแล้วนะครับ แล้วก็ข้อ3นะครับ ข้อ3เขาบอกว่า เป็นครีเอเตอร์ที่ใช้เพจหรือเปิดหรือโหมดมืออาชีพนะครับคือหมายความว่าเพจก็คือใช้เพจนะฮะในการเป็นครีเอเตอร์หรือถ้าเราเปิดโหมดมืออาชีพนะครับก็คือใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็คือให้เราเลือกหรือว่าเราจะทำทั้งสองทางก็ได้เหมือนกันนะครับตามที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ข้อ4นะครับ เราต้องปฏิบัติตามนโยบายหลักของ Facebook นะฮะนโยบายหลักก็คือเป็นนโยบายนะฮะการสร้างรายได้ของ partner นะครับแล้วก็นโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาทั้ง2ตัวนี้นะครับทั้ง2นโยบายเนี่ยนะฮะMeta Facebook นะครับเขาลงรายละเอียดไว้ให้เราแล้วนะครับเราต้องเข้าไปอ่านนะครับทุกคนทุกคนสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับว่าแต่ละนโยบายเนี่ยพูดถึงอะไรบ้างนะครับแล้วมีเนื้อหาตัวไหนบ้างที่เราเนี่ยควรระมัดระวังนะครับ นะอย่างเช่นการใช้คำพูดนะฮะเขาก็จะมีกำหนดเลยนะฮะว่าคำพูดไหนนะที่เรานะฮะไม่ควรนำมาพิมพ์คอมเมนต์พิมพ์ข้อความหรือเป็นการโพสต์นะครับทุกคนเราก็เข้าไปอ่านนะครับนะเพราะว่าบางทีเราไปฟังช่องอื่นหรือเป็นช่องผมก็ตามนะครับ รายละเอียดมาอาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่ครอบคลุมก็เลยแนะนำว่าให้เข้าไปอ่านจะดีกว่านะครับแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับ ข้อ5นะครับ ได้รับเชิญให้เข้าร่วมโปรแกรมหรือเริ่มต้นใช้งานโฆษณาใน stream แล้วนะฮะตัวนี้นี่แหละเนี่ยที่บางคนเนี่ยท้อนะฮะซึ่งช่องใหญ่เขาออกมาพูดว่าเนี่ย นะครับต้องให้ได้โฆษณาใน stream ก่อนนะครับถึงจะได้โฆษณาในคลิป Reels นะครับรายละเอียดของโฆษณา stream 1เลยนะฮะต้องมีผู้ติดตามขั้นต่ำ 5,000 คนนะครับแล้วก็ต้องเก็บนะฮะจำนวนนาที 60,000 นาทีนะครับและทีนี้บางคนก็ยังไม่กล้าออกกล้องยังไม่กล้าไลฟ์สดนะฮะไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะฮะบางทีคลิปยาวก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะให้มันได้คลิปยาวนะครับนะฮะเนี่ยแหละตรงนี้แหละนะครับก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยท้อแล้วก็ ไม่ได้ก็คือหยุดเล่นไปเลยนะครับคือจะบอกว่า ข้อ5ตรงนี้นะครับทุกคนคือหมายความว่าใครนะที่ทำช่องเนี่ยได้โฆษณาใน stream แล้วนะฮะนะครับเขา Facebook นะครับเขาก็ยังให้สิทธิ์ได้โฆษณาในคลิป Reels นะฮะตามมาทีหลังได้นะครับให้เราเข้าใจตรงกันตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งเนี่ยล่าสุดนะฮะก็มีหลายคนเนี่ยก็ได้โฆษณาในคลิป Reels ตามมานะฮะก็เห็นนะฮะเห็นมาเรื่อยๆนะทุกคนนะมันไม่ใช่เลยนะครับที่ว่าต้องได้โฆษณา ใน stream ก่อนนะครับโอเคนะครับทุกคนแล้วก็ผมอยากเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือ ตัวมาตรฐานชุมชน นะครับตัวมาตรฐานชุมชนตัวนี้เราก็ควรเข้าไปอ่านให้ละเอียดนะครับตัวนี้ก็ผิดไม่ได้เหมือนกันเพราะหัวข้อตัวนี้นะครับ ครอบคลุมนะฮะทุกเครื่องมือการสร้างรายได้ของ Facebook นะครับโอเคนะครับทุกคน โอเคนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบนะฮะให้เข้าใจแต่ละหัวข้อนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ